สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .3 ทุกคน วันนี้คุณครูจะมาแสดงวิธีการคิดในเรื่องโจทย์ปัญหาและการสร้างโจทย์ปัญหาการลบนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างข้อที่ 1 ก่อนนะคะ ข้อนี้นะคะจะอยู่ในหน้าที่ 57 นะคะ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์โจทย์นะคะ โจทย์ก็คือโรงงานแห่งหนึ่งผลิตน้ำดื่มได้ทั้งหมด 28,900 ขวด เป็นขวดน้ำขนาดเล็ก 7,295 ขวด เป็นขวดน้ำขนาดกลาง 8,526 ขวด ที่เหลือเป็นขวดขนาดใหญ่ โรงงานแห่งนี้ผลิตน้ำดื่มที่เป็นขวดขนาดใหญ่ได้กี่ขวด นะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ นักเรียนจำได้ไหมเดี๋ยวคุณครูทบทวนก่อนว่า การจะทำโจทย์ปัญหานะคะ จะต้องมี4ขั้นตอนนะคะ ก็คือขั้นที่1ก็คือจะเป็นขั้นวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะ ขั้นที่2จะเป็นขั้นวางแผนโจทย์ปัญหา ขั้นที่3ไปเป็นการแก้ปัญหาและขั้นที่4จะเป็นการตรวจสอบและการตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนะคะ เดี๋ยวมาทำขั้นที่1ก่อน วิเคราะห์โจทย์ปัญหาจำได้ไหมคะว่าจะต้องมี คำศัพท์ที่นักเรียนจะต้องตอบเขานะคะ มีสิ่งที่จะต้องตอบก็คืออะไรคะก็คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ สิ่งที่ โจทย์ กำหนดให้ คืออะไรคะ ในข้อนี้โจทย์กำหนดให้อะไรมาคะ ให้อะไรมาคะโจทย์ในข้อนี้ก็คือ นักเรียนเห็นไหมคะโรงงานแห่งหนึ่งผลิตน้ำดื่มได้ทั้งหมด 28,900 ขวดนะคะ เป็นขวดน้ำขนาดเล็ก 7,295 ขวด เป็นขวดน้ำขนาดกลาง 8,526 ขวดนะคะ นี่คือเป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดมานะคะ แล้วก็มีอีกนะที่เหลือเป็นขวดขนาดใหญ่นะคะ นี่คือเป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะ เราก็เอามาเขียนเลยนะคะ โรงงาน แห่งหนึ่ง ผลิตน้ำดื่ม ได้ทั้งหมด 28,900 ขวด เป็นขวดขนาดเล็ก เป็นขวดขนาดเล็กเท่าไหร่คะ 7,295 ขวด เป็นขวดขนาดกลาง เป็นขวดขนาดกลางนะคะ 8,526 ขวด ที่เหลือ เป็นอะไรคะ ที่เหลือเป็นขวดขนาดใหญ่นะคะ อันนี้นะคะ เป็นสิ่งที่โจทย์บอกมานะคะ นักเรียนก็เอามาเขียนได้เลยนะ ต่อไปค่ะ มีอีกที่นักเรียนจะต้องตอบก็คืออะไรคะ สิ่งที่โจทย์ สิ่งที่อะไรคะ สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ สิ่งที่ โจทย์ถาม โจทย์ถามอะไรคะข้อนี้ โจทย์ถามก็คือ โรงงาน แห่งนี้ ผลิตน้ำดื่ม ที่เป็นขวด ขนาดใหญ่ ได้กี่ขวดนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ แต่อยู่ในโจทย์หมดแล้วนะคะ ขั้นตอนที่2นะคะ จะเป็นการวางแผนแก้โจทย์ปัญหานะคะ ขั้นนี้เราก็จะทำในรูปแบบของแถบนะคะ หรือแบบบาร์โมเดลนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ดูโจทย์ก่อน โจทย์เนี่ยจะไม่มีคำว่าน้อยกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเราทำแถบโมเดลนะคะ โดยการที่วาดยาวไปเลยนะคะ เราไม่ต้องมาทำเป็นชั้นเพื่อเปรียบเทียบนะคะ เวลานักเรียนทำนะคะ ให้นักเรียนใช้ไม้บรรทัดนะ เวลานักเรียนทำนะคะ ให้นักเรียนใช้ไม้บรรทัดนะ ข้อนี้ไม่มีคำว่าน้อยกว่านะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ทำได้เลยนะคะ ดู มีข้อมูลอะไรบ้าง มีก็คือ มีขวดน้ำขนาดเล็กนะคะ กี่ขวด ขวดน้ำขนาดกลางกี่ขวด แต่ขวดขนาดใหญ่ไม่รู้นะคะ เราก็เอาที่เรารู้ก่อน ขวดน้ำขนาดเล็กนะคะ มีกี่ขวดคะ มีอยู่ ครูเขียนนะคะว่าขนาดเล็ก ต้องเขียนว่าขวดขนาดเล็กนะคะ มี 7,295 ขวด ขนาดกลางมีเท่าไหร่คะ ถ้ามีเยอะก็ต้องวาดแถบให้ยาวกว่านะคะ มีเท่าไหร่คะ ขนาดกลาง ขวด ขนาดกลาง มีเท่าไหร่คะ 8,526 ขวดนะคะ ต่อไปค่ะ อะไรคะที่เราไม่รู้ที่เราต้องหาก็คือขวดขนาดใหญ่นะคะ ขวด ขนาดใหญ่ อันนี้ไม่รู้นะว่ากี่ขวดนะคะ เวลาเราทำเราเขียนแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปข้างบนนะคะ ข้างบนเนี่ยก็บอกว่าขวดน้ำทั้งหมดนะคะ จะมีเท่าไหร่ ข้างบนจะบอกอะไรคะ จะต้องเขียนว่าน้ำดื่มทั้งหมด มีกี่ขวดคะ มี 28,900 ขวดนะคะ ทำแบบนี้นะคะ บาร์โมเดล คล้ายๆกับเรื่องการบวกนะคะ ถ้าไม่มีคำว่าน้อยกว่า เราก็ทำบาร์ ต่อไปเลยนะคะ ขวดเล็ก ขวดกลาง แต่ขวดใหญ่ไม่รู้นะคะ ต่อไปเราไปดูขั้นตอนที่3เลยค่ะ ต่อไปนะคะ ขั้นตอนที่3นะคะ เราก็จะต้องมาแก้โจทย์ปัญหานะคะ ขั้นตอนแรกเลยเราก็จะมา สิ่งที่จะต้องทำเลยนะคะ ในขั้นตอนที่3ก็คือเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ ประโยค สัญลักษณ์ อันนี้นะคะ ประโยคสัญลักษณ์ของครูนะคะ ขวดน้ำทั้งหมดนะคะ ลบด้วยขวดน้ำขนาดเล็ก แล้วก็ไปลบด้วยขวดน้ำขนาดกลางนะคะ เพื่อจะให้รู้ว่าขวดน้ำขนาดใหญ่เหลืออยู่เท่าไหร่นะคะ นี่คือประโยคสัญลักษณ์นะ ต่อไปค่ะ ขั้นที่2ของสำหรับการแก้โจทย์ปัญหานะคะ ก็คือวิธีการทำ วิธีทำนะคะ วิธีทำนะคะ เราก็ทำคล้ายๆกับเรื่องการบวกเลยค่ะ เดี๋ยวเราดูโจทย์นะคะ เราก็จะต้องเขียนยังไงคะ โรงงานผลิตน้ำดื่มทั้งหมดเท่านี้ก่อนนะคะ บรรทัดแรกนะคะ โรงงาน ผลิต น้ำดื่ม ได้ทั้งหมด 28,900 หน่วยเป็นอะไรคะ ขวดนะคะ อย่าลืมเขียนหน่วยด้วยนะ ต่อไปบรรทัดที่2เขียนอะไรดีคะ เพราะเราจะต้องเอามาลบกับ 7,295 อันนี้เป็นยอดของขวดน้ำขนาดเล็กนะคะ แล้วก็เขียนต่อนะคะว่า เป็น ขวด ขนาดเล็ก เป็นขวดขนาดเล็กเท่าไหร่คะ 7,295 ขวดนะคะ แล้วเราก็ขีดเส้นใต้1เส้นด้วยนะคะ ใส่เครื่องหมายลบด้วย การลบตั้งตัวเลขให้ตรงกันนะคะ ทีนี้เราก็ลบค่ะ 0 ลบ 5 ลบได้ไหมคะ ลบไม่ได้ต้องไปกระจายตัวนี้มานะคะ หลัก10ก็ไม่มีเลขให้กระจาย เพราะฉะนั้นเราไปกระจายหลัก ร้อยนะคะ จาก9ก็จะเหลือ8นะคะ หลักร้อยกระจายมาให้หลัก10 10ร้อยแล้วกระจายมาให้100นะคะ ก็ ตอนแรกมี0อยู่นะคะ กระจายมาให้100ก็เขียนเลข1อย่างเดียว ก็เป็น10นะคะ ทีนี้จะต้องกระจายไปให้หลักหน่วยอีกค่ะ กระจายไปให้10นะคะ มีอยู่แล้ว0นะคะ กระจายมาให้อีก10ก็เขียนเลข1อย่างเดียวนะคะ หลัก10ก็จะเหลือ9นะคะ หลักหน่วยก็จะกลายเป็น10นะคะ ตรงนี้เข้าใจนะ10ลบ5เหลือ5นะคะ9ลบ9เหลือ0 8ลบ2เหลือเท่าไหร่คะ เอา2ไว้ในใจค่ะ2แล้ว3 4 5 6 7 8เหลือ6นะคะ8ลบ7เหลือ1นะคะ2ไม่มีตัวลบดึงลงมาเลยค่ะ แล้วก็นับนะคะ หน่วย10ร้อยใส่จุลภาคค่ะ ต่อไปนะคะ เขียนหน่วยด้วย อันนี้เป็นยอดของอะไรคะที่ลบกันแล้ว เป็นยอดของอะไร เหลือ นี่นะคะ เป็นยอดของที่เหลือเป็นขวด ขนาดกลาง และขนาดใหญ่ เท่านี้นะคะ ทีนี้ เราอยากทราบว่าขวดขนาดใหญ่เท่าไหร่ แต่เนี้ยมันเป็นยอดรวมของขวดขนาดกลางด้วย เพราะฉะนั้นเราต้องเอาไปลบออกจากขวดขนาดกลางที่เรารู้อยู่แล้วนะคะ ก็คือเท่าไหร่คะ ขวดขนาดกลางก็คือ 8,526 นะคะ แล้วก็บอกว่า เป็นขวดขนาดกลาง เป็นขวดขนาดกลางเท่าไหร่คะ 8,526 ขวด วันนี้เข้าใจนะคะ ที่คุณครูเขียนว่าที่เหลือเป็นขวดขนาดกลางและขนาดใหญ่ เพราะว่าเราลบเอาขวดทั้งหมดมาลบกับขวดขนาดเล็กแล้วนะคะ ยอดที่เหลือตรงนี้นะคะที่คุณครูวงไว้แบบนี้นะ ก็คือจะเป็นยอดของขวดขนาดกลางกับขวดขนาดใหญ่เข้าใจนะ แต่ยอดขวดขนาดกลางเขาให้มาเราก็ต้องเอามาลบออกนะคะ เพื่อจะให้เหลือขวดขนาดใหญ่อย่างเดียวนะคะ เราก็เขียนใส่เครื่องหมายลบ แล้วก็ขีดเส้นใต้1เส้นนะคะ เอาลบเลยค่ะ5ลบ6ลบได้ไหมคะ ลบไม่ได้นะคะ5ก็ต้องไปกระจายในหลัก10มา เลขหลัก10ไม่มีเลขนะคะ ไปกระจายในหลักร้อยมานะคะ หลักร้อยเป็น6อยู่ก็จะเหลือ5นะคะ หลัก10เป็น0อยู่กระจายมาให้100ก็เขียน1อย่างเดียวนะคะ ทีนี้กระจายมาให้หลักหน่วยค่ะ หลัก10ตรงนี้ก็จะเหลือ9นะคะ หลักหน่วยมีอยู่แล้ว5กระจายมาให้อีก10นะคะ ก็กลายเป็น15 15ลบ6เหลือ เอา6ไว้ในใจค่ะ6แล้ว7 8 9 10 11 12 13 14 15นะคะ เหลือ9 9ลบ2เหลือ7นะคะ5ลบ5เหลือ0 1ลบ8ลบได้ไหมคะ ลบไม่ได้นะคะ หรือเราจะคิดแบบนี้เลยก็ได้นะคะ21ลบ8นะคะ หรือนักเรียนจะกระจายก็ได้นะคะถ้านักเรียนกระจาย ก็กระจายมานะคะ หลักหมื่นตรงนี้ก็จะเหลือ1หลักหมื่นนะคะ มีอยู่แล้ว หลักพันนะคะ มีอยู่แล้ว 1,000 นะคะ กระจายมาให้อีก 10,000 ก็เป็น 11,000 ก็เป็น 11 นะคะ 11 ลบ 8 เหลือ 3 นะคะ 8 แล้ว 9 10 11 ก็เหลือ 3 นะคะ 1 ไม่มีตัวลบก็ดึงลงมาเลยค่ะใส่หน่วย 10 ร้อยใส่จุลภาค 1 ครั้งนะคะ แล้วเราก็ขีดเส้นใต้ 2 เส้นนะคะ ทีนี้เป็นยอดของอะไรคะ ตรงนี้เป็นยอดของอะไร มาเขียนข้างหน้าด้วยนะ เหลือ ที่เป็น ขวด ขนาด ใหญ่นะคะ อยู่ 13,079 ขวดนะคะ ทีนี้เราก็มาตอบนะคะ ยังไม่เสร็จนะคะสำหรับขั้นตอนที่ 3 นะคะ เราก็มาเขียนตอบ ตอบตอบนะ ตอบ โรงงาน แห่งนี้ ผลิตน้ำดื่ม ที่เป็นขวด ขนาดใหญ่นักเรียนเขียนยาวไปเลยนะ ได้เท่าไหร่คะ 13,079 นะคะ ขวด เขียนตัวเลขไทยนะคะ แบบนี้นะ ทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เป็นขั้นตอนที่ 4 ก็คือการตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนะคะ หลักในการทำก็เหมือนกับการบวกเลยค่ะ เราเอาตัวเลขที่เราหาได้นะคะ มาเขียนก่อน 13,079 นะคะ แล้วเราก็มาอธิบายว่าทำไมต้องตอบอันนี้นะคะ เพราะว่า 13,079 นะคะ น้อยกว่า อะไรคะ น้อยกว่ายอดขวดทั้งหมดนะคะ น้อยกว่า 28,900 ดังนั้นทำไมคะ ดังนั้น 13,079 จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะคะ จึงเป็นคำตอบ ที่ สมเหตุ สมผล ค่ะ ข้อนี้ก็จะทำประมาณนี้นะคะ นักเรียนลองไปทำดูนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ข้อต่อไปค่ะ ค่ะสำหรับข้อนี้นะคะจะอยู่ในหน้าที่ 62 นะคะเดี๋ยวมาดูคำสั่งก่อนนะคะคำสั่งก็คือให้นักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์และแสดงวิธีทำนะคะ ข้อที่ 1 โจทย์ก็คือโรงงานตัดเย็บเสื้อผ้าใช้กระดุมติดเสื้อนักเรียนไป 73,650 เม็ด ใช้ติดเสื้อเชิ้ตน้อยกว่าติดเสื้อนักเรียน 9,316 เม็ด และใช้ติดเสื้อโปโลน้อยกว่าติดเสื้อเชิ้ต 6,170 เม็ด โรงงานตัดเย็บเสื้อผ้าใช้กระดุมติดเสื้อโปโลไปกี่เม็ดนะคะ เราก็มาเขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อนนะคะ เรามาเขียนนะคะ 73,650 นะคะ คืออะไรคะ ก็คือติดกระดุมเสื้อไปทั้งหมดนะคะ ลบนะคะ 9,316 ก็คือใช้ติดเสื้อเชิ้ตน้อยกว่าติดเสื้อนักเรียนนะคะ 9,316 เม็ดนะคะ แล้วก็ยังเอาไปติดอะไรอีกคะ ติดเสื้อโปโลน้อยกว่าเสื้อเชิ้ตอีกติดไปเท่าไหร่ 6,170 เม็ดนะคะ นี่นะคะ คุณครูจะเขียนประโยคสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ เท่ากับเท่าไหร่ สิ่งที่เขาให้เราหาคืออะไรคะ โรงงานตัดเย็บเสื้อผ้าใช้กระดุมติดเสื้อโปโลกี่เม็ดนะคะ นี่นะคะ ประโยคสัญลักษณ์เขียนแบบนี้นะ ต่อไปเราก็มาแสดงวิธีทำนะคะ ก็คือเรามา ทำทีละขั้นเลยนะคะ วิธีทำใช้ กระดุม ติดเสื้อ นักเรียน ไปกี่เม็ดคะ ไป 73,650 หน่วยเป็นอะไรคะ เม็ดนะคะ ต่อไปอะไรอีกครับ เราก็ต้องเอามาลบกับ 9,316 นะคะ เราก็เขียนว่าใช้ ติด เสื้อเชิ้ต ใช้ติดเสื้อเชิ้ต น้อยกว่า เสื้อนักเรียน เท่าไหร่คะ 9,316 เม็ดนะคะ ทีนี้เราก็ใส่เครื่องหมายลบ แล้วเราก็มา ลบกันดูนะคะ ขีดเส้นใต้ด้วย1เส้น ลบเลยค่ะ 0 ลบ 6 ลบได้ไหมคะ ลบไม่ได้นะคะ ลบไม่ได้เราต้องไปทำยังไงคะ กระจายนะคะ กระจาย 5 ในหลัก 10 มานะคะ 5 ก็จะเหลือ 4 นะคะ มีอยู่แล้ว 0 นะคะ กระจายมาให้ 10 ก็กลายเป็น 10 นะคะ 10 ลบ 6 เหลือ 4 นะคะ 4 ลบ 1 เหลือ 3 6 ลบ 3 เหลือ 3 นะคะ 3 ลบ 9 ลบได้ไหมคะ ลบไม่ได้ไปกระจายหลักหมื่นมาค่ะ หลักหมื่นเป็น 7 อยู่ก็จะเหลือ 6 นะคะ หลักพันมีอยู่แล้ว 3,000 นะคะ กระจายมาให้ 10,000 เขียนเลข 1 ไว้ข้างหน้านะคะ 13 ลบ 9 เหลือเท่าไหร่คะ เอา 9 ไว้ในใจค่ะ 9 แล้ว 10 11 12 13 แสดงว่าเหลือ 4 นะคะ แล้วก็เขียน 4 นะคะ 6 ไม่มีตัวลบดึงลงมาเลยค่ะ นับหน่วย 10 ร้อยใส่จุลภาคนะคะ ใส่หน่วยด้วยค่ะ เป็นเม็ด อันนี้เป็นอะไรคะเป็นค่าของอะไรคะ 64,334 เนี่ยเป็นค่าของอะไรคะ ก็คือใช้ กระดุม ติด เสื้อเชิ้ตไป 64,334 เม็ดนะคะเสร็จได้ยังคะยังไม่เสร็จนะคะเราก็จะต้องไปลบกับ 6,170 อีกนะคะเราถึงจะรู้ว่าเสื้อโปโลเนี่ยใช้กระดุมติดไปกี่เม็ดนะคะ แล้วก็มาเขียนเลยนะคะว่าใช้ ติดเสื้อ โปโล น้อยกว่า ติด เสื้อเชิ้ต น้อยกว่าเท่าไหร่คะ 6,170 เม็ดนะคะ ใส่เครื่องหมายลบแล้วก็ขีดเส้นใต้นะคะเอามาลบค่ะ อันนี้เข้าใจนะคะที่เราต้องเอามาลบออกนะคะเพราะว่าเมื่อกี้เราเอายอดทั้งหมดเลยนะคะที่ใช้กระดุมทั้งหมดเนี่ยไปลบกับยอดที่เอาไปติดเสื้อเชิ้ตยอดกระดุมที่เอาไปติดเสื้อเชิ้ตนะคะเราก็จะได้มาว่าใช้กระดุมที่ติดเสื้อเชิ้ตไปเท่านี้นะ ต่อไปนะคะเราก็มาลบกันนะคะ4ลบ0เหลือ4นะคะ3ลบ7ลบได้ไหมคะลบไม่ได้ไปกระจายมานะคะหลักร้อยจาก3อยู่ก็จะเหลือเป็น2นะคะหลัก10มีอยู่3แล้วนะคะก็คือ30นะกระจายมาให้100ก็ใส่เลข1ไว้ข้างหน้า13ลบ7เหลือเท่าไหร่คะเอา7ไว้ในใจค่ะ7แล้ว8 9 10 11 12 13แสดงว่าเหลือ6นะคะ2ลบ1เหลือ1 4ลบ6ลบได้ไหมคะลบไม่ได้นะคะเราก็ต้องไปกระจายมาค่ะ หลักหมื่นจาก6เหลือ5นะคะ หลักพันมี4แล้วกระจายมาให้10,000ก็กลายเป็น14นะคะ14ลบ6เหลือเท่าไหร่คะเอา6ไว้ในใจค่ะ6แล้ว7 8 9 10 11 12 13 14ก็คือเหลือ8นะคะ5ไม่มีตัวลบดึงลงมาเลยค่ะ ใส่นะคะหน่วย10ร้อยใส่จุลภาคนะคะ เขียนหน่วยด้วยนะคะ 58,164 เป็นยอดของอะไรคะ เป็นยอดของ ใช้กระดุมติดเสื้อโปโลไปนะคะ ใช้กระดุม ติดเสื้อ โปโลไป นะคะเดี๋ยวตรงนี้เราก็ขีดเส้นใต้2เส้นด้วยนะคะ แสดงว่าเราก็ได้แล้วนะคะว่าใช้กระดุมติดเสื้อโปโลไป 58,164 เม็ดนะคะเราก็มาตอบเลยค่ะตอบตอบ เขียนเป็นเลขไทยนะคะ ใช้ กระดุม ติดเสื้อ โปโล ไปเท่าไหร่คะ 58,164 เม็ดนะคะ ขีดเส้นใต้2เส้นด้วยนะคะ ทีนี้นะคะเราก็ต้องมาเขียนตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบด้วยนะคะ หลักการทำก็คืออะไรแล้วคะเราเอาสิ่งที่เราคิดได้นะคะ 58,164 มาเขียนเหตุผลค่ะน้อยกว่า อะไรคะน้อยกว่ากระดุมติดเสื้อนักเรียนนะคะ 73,650 และก็น้อยกว่าอะไรคะ น้อยกว่า 64,334 ก็คือใช้กระดุมติดเสื้อเชิ้ตนะคะ ดังนั้น ใช้กระดุมติดเสื้อโปโลนะคะ จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะคะ ไม่ยากนะคะข้อนี้